สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับ Kidsdozi Channel ที่มาพร้อมกับเรื่องสนุกๆในโลกนิทานและหนังดิสนีย์ทั้งหลาย วันนี้เราจะมาพูดถึง เก้า มนุษย์สุดเหมือนตัวละครดิสนีย์และการ์ตูนแอนิเมะกันค่ะ เริ่มกันด้วย Pixie Fox Pixie Fox แรกเริ่มเดิมที เธอมีต้นแบบความสวยมาจากทิงเกอร์เบล ที่มีเอวคอดสะโพกผาย หน้าตาวิ้งวิ้งน่ารักมากมาย เธอจึงยอมจ่ายเงินก้อนโตถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ เพื่อทำศัลยกรรมพลาสติก และก็ยังใจกล้าตัดกระดูกซี่โครงออกไปถึง หก ชิ้น เพื่อให้มีเอวคอดเล็กเหมือนทิงเกอร์เบลอีกด้วยค่ะ แต่หลังจากทำออกมาแล้วกลับพบว่าตัวเธอนั้นเหมือนเจสสิก้าแรบบิทจากเรื่อง Who Framed Roger Rabbit มากกว่า และรู้กันไหมคะว่าเธอนั้นมีเอวเล็กคอดเพียง สิบหก นิ้วเท่านั้นเอง แล้วก็ยังสวมใส่ชุดชั้นในแบบคอร์เซ็ตเพื่อคงเอวให้เล็กตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย อื้อหือ มีความพยายามมากจริงๆนะคะเนี่ย คนต่อไปก็คือ Andressa Damiani ยูทูบเบอร์คนดังชาวบราซิเลียนคนนี้เนี่ย หน้าตาเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้มากใช่ไหมล่ะ แม้ว่าเธอจะออกมาค้านว่าไม่เคยทำศัลยกรรมพลาสติกแต่อย่างใด แต่ใครจะเชื่อล่ะใช่ไหมคะ และเธอก็ยังบอกว่าไม่เคยไม่เคยไดเอทอดอาหารอะไรทั้งสิ้น ด้วยความที่เธอหน้าตาน่ารักดังบาร์บี้ดอลขนาดนี้ เธอจึงออกมาทำ channel สอนแต่งหน้าให้เหมือนตัวเธอซะเลย ซึ่งช่องของเธอก็ดังระเบิดระเบ้อ มี Subscriber มากถึง เก้าแสน กว่าคนจากทั่วโลก โดยเธอจะสอนการแต่งหน้า และก็การใส่คอนแทคเลนส์ การแต่งตาให้โตสวยเหมือนกับเธอ นอกจากนี้เธอยังถูกเปรียบเทียบกับตุ๊กตา แล้วก็ตัวการ์ตูนเอลซ่าจาก Frozen อีกด้วย ดูกันชัดๆสิคะว่าเหมือนไหม เอลิน่า โควาเลฟสกายา สาวยูเครนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่โลกโซเชียลยกให้เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้อีกคนหนึ่ง ด้วยตาที่กลมโต จมูกเล็กๆแต่โด่งสวย ผมยาวเป็นเมตร ก็ทำให้เธอดูเหมือนตุ๊กตาได้ไม่ยากเลย และเธอก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดว่าไม่เคยไม่เคยทำศัลยกรรมใดๆทั้งสิ้น และเธอก็ยังเสริมว่าแค่ใส่คอนแทคเลนส์และแต่งตานิดหน่อย ก็ทำให้ตาโตวิ้งวิ้งเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ได้แล้วจ้า ต่อไปก็คือ Rogerio Alves คนนี้เนี่ยออกมาพูดเองเลยนะคะว่าเขาเสพติดการทำศัลยกรรมพลาสติกมาก และเคยผ่านการทำศัลยกรรมมาแล้วถึง ยี่สิบ ครั้ง และเขายังทุ่มเงินมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ เพื่อทำศัลยกรรมให้ออกมาเหมือน KEN จาก Toy Story สาม เขาทำศัลยกรรมมาแล้วทั้งหน้าท้อง ศัลยกรรมเสริมกล้ามเนื้อหน้าอก ทำโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์ ทำศัลยกรรมจมูก ฉีดฟิลเลอร์เสริมกล้ามแขน ดูดไขมัน แล้วก็อีกหลายสิ่ง เพราะหนุ่มชาวบราซิเลียนคนนี้เนี่ยยังกินคอลลาเจนเม็ด ยาลดการบวมน้ำ ยาเร่งความยาวผมทุกวัน เพื่อคงสภาพให้เหมือนตุ๊กตาเคนอีกด้วยจ้า อืม เหนื่อยไหมนั่น มาที่แจ็คกลีนโค สาวชาวสิงคโปร์คนนี้ดูบ้างนะคะ แจ็คกลีนเนี่ยมุ่งมั่นมากที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เหมือนตัวการ์ตูนอนิเมะแสนน่ารักให้ได้ เธอจึงทุ่มเงินมากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ยู เอส ดอลลาร์ ในการทำศัลยกรรมพลาสติกต่างๆ เช่น ดูดไขมันเพื่อให้ร่างเพรียว ตัดบางส่วนของร่างกายออกเพื่อลดความเถอะทะ แล้วก็สร้างส่วนเว้าส่วนโค้ง แล้วก็ยกเครื่องหน้าใหม่ทั้งหมด และยังยกเครื่องหน้าใหม่เกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งเปลือกตา การเสริมคาง การผ่าตัดทำให้ใบหูแบนอีกด้วย อืม มันเกี่ยวอะไรด้วยนะคะ และเธอยังต้องดูแลตัวเองเป็นประจำ ทั้งรายวันและรายสัปดาห์ เช่น การมาร์กหน้าทุกวัน การฟื้นฟูผิวด้วยเลเซอร์ แล้วก็การทำโบท็อกซ์กับฟิลเลอร์ อื่นๆอีกหลายสิ่งทุกสัปดาห์ แหม เป็นไงล่ะคะ อยากสวยก็ต้องสู้นะจ๊ะ มาถึงอนาสตาเซีย สปาจิน่า คนนี้เนี่ยมองเผินๆนึกว่าตัวการ์ตูนอนิเมะมีชีวิตเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวเธอเล็กน่ารัก ผมสีแดงยาวมาก ตาโตสุดๆ หน้าเรียวเล็กเหมือนรูปวาดลายเส้นจากการ์ตูนไม่มีผิด เด็กสาววัย สิบเก้า ชาวยูเครนคนนี้เป็นที่รู้จักกันอย่างดีในโลกโซเชียล เพราะรูปร่างหน้าตาของเธอที่เหมือนตัวการ์ตูนนี่แหละค่ะ แต่รู้ไหมคะว่ามันไม่ใช่ของจริงทั้งหมดหรอกนะจ๊ะ เธอเคยทำศัลยกรรมพลาสติกมาก่อน และยังต้องแต่งหน้าอย่างหนาทุกวันเพื่อให้ได้ลุคเหมือนตุ๊กตามีชีวิตอย่างที่เห็น และเธอยังต้องลดน้ำหนักมากถึง แปดสิบสี่ ปอนด์เพื่อให้ผอมบางเหมือนตัวการ์ตูนแอนิเมะ แต่ว่าเธอก็ยังไม่ค่อยพอใจกับรูปลักษณ์ของตัวเองในปัจจุบันนัก เธอยังอยากจะเปลี่ยนแปลงจมูกอีกนิดหน่อย ทำตาให้โตกว่านี้ และลดเอวให้เล็กกว่านี้ด้วยค่ะ เฮ้ย เหนื่อยแทนนะเนี่ย จัสติน เจตเลก็พ่อหนุ่มจัสตินคนนี้เนี่ยเขาเริ่มไม่พอใจในรูปร่างหน้าตาตัวเองเอามากๆเมื่อตอนอายุ สิบเจ็ด ปี หนึ่งปีให้หลังเมื่อเขาอายุได้ สิบแปด ปี จึงตัดสินใจยกเครื่องครั้งใหญ่ทำศัลยกรรมพลาสติกซะเลย เขาผ่านการทำศัลยกรรมมาแล้วถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครั้ง และเป็นที่รู้จักกันดีว่าเขาคือเคนในรูปแบบคนจริงๆ แต่กว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ได้ เขาต้องทำศัลยกรรมจมูกถึง ห้า ครั้ง ผ่าตัดสะโพก หนึ่ง ครั้ง ทำศัลยกรรมเสริมโหนกแก้ม แล้วก็ศัลยกรรมเสริมกล้ามเนื้อไบเซปไตรเซป แล้วก็อีกมากมายหลายสิ่ง ที่เขายินดีทำเพื่อให้ได้รูปร่างหน้าตาเหมือนกับตุ๊กตาเคนจาก Toy Story สาม นั่นเองค่ะ มาถึงสาวชาวยูเครนอีกคนหนึ่งนะคะ วาเลเรีย ลุคยานโนวา เห็นเธอครั้งแรกเนี่ยนึกว่าเป็นตุ๊กตาบาร์บี้มีชีวิตเลยนะคะ เธอเป็นนางแบบสาวชาวยูเครน ผู้มีทรวดทรงเหมือนบาร์บี้เอามากๆ ทั้งเอวคอดเล็ก ส่วนโค้งส่วนเว้าที่ได้สัดส่วนอย่างกับปั้นเอา ขายาวเรียว แล้วก็ผมยาวสีบลอนด์ที่สำคัญหน้าอกอันบิ๊กบึ้มที่เธอยอมรับว่าเธอทำศัลยกรรมจริง แต่แค่หน้าอกนะจ๊ะ ส่วนอื่นเนี่ยเธอบอกว่าแม่ให้มาทั้งนั้น และสำหรับซาร่าอินเกลที่มีลุคตาโตแป๋วและก็รูปหน้าเรียวกับโหนกแก้มสวยๆ จึงทำให้เธอมีลุคเหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์เลยทีเดียว แต่รู้ไหมคะว่าเพื่อที่จะรักษาลุคสวยๆประหนึ่งเจ้าหญิงดิสนีย์แบบนี้เนี่ย เธอถึงกับต้องทุ่มเงินถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ยู เอส ดอลลาร์ไปกับเสื้อผ้าหน้าผม เพื่อเปลี่ยนตัวเองให้เหมือนเจ้าหญิงดิสนีย์ทั้งหลาย ทั้งเอลซ่า เบล สโนไวท์ และก็อีกหลายนางค่ะ นอกจากนี้เธอยังต้องใช้เวลาถึง สาม ชั่วโมงในการแต่งหน้าแต่ละครั้ง แล้วก็แต่ละชุดของเธอนั้นใช้เวลาตัดนานถึง หก เดือนเลยนะจ๊ะ จะบอกให้ เป็นไงคะ ความพยายามของแต่ละคนสุดยอดจริงๆใช่ไหม น้องๆอยากให้เล่าเรื่องอะไรอีก อย่าลืมเม้นต์มานะคะ